เส้นดูดน้ำดีดีพี่น้องจ้า เอาคำใหญ่ๆไปนำกันนะจ้ะ โชว์พี่น้องคำนี้ก่อน
เอา
สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องมาที่นี่ ขออนุญาตยกเทงสิเลยจ้ะ ตำหัวหอย ตำหอยเชอรี่นะคะ แซ่บๆเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า มาเลยจ้ะพี่น้องจ้า กินถ่าพ่อบ้าน ตำหัวหอยเชอรี่นะคะ ใส่หอยดอง ตำสองหอยมื้อนี้แซ่บๆ ขออนุญาตหน้าตาจังซี่บ่ได้ทาครีม แต่ว่าทาธนาคารพี่น้องจ้า มันฮ้อนแฮง ฮ้อนแดด ทากันแดด ทาธนาคารกันแดดเลยพี่น้องจ้า เปิดมาลงเลย มา มาพี่น้อง มาเลย มาเลย
ครับ สวัสดีครับผม มา มาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน
หอยดอง
ตำหอย ตำหอย เมนูหอยมา
แซ่บ มีเอฟซีเพิ่นถามมาว่า ตำจั่งใดให้น้ำได้หลายๆจังซี่ครับ
ส้มตำบ่ ใส่พริกหลายๆพี่น้อง มันปรุงไง ใส่บักพริกจักกำหนึ่ง ปลาแดกใส่ไปเลยสองช้อน ผงนัว ตามใจมาก น้ำตาล เขือเทศหลายๆ กับมะนาว
แบบ
ตำแบบบ่แพงเครื่องพี่น้อง มันจังคัก ถึงพริกถึงขิง ขอท่า
มา เส้นดูดน้ำดีดีพี่น้องจ้า เอาคำใหญ่ๆไปนำกันนะจ้ะ โชว์พี่น้องคำนี้ก่อน
เอา
แซ่บ
ลมเย็นไวๆ ส้มหน่อไม้ก็แซ่บไหม
เนื้อนุ่ม จืดดิ บ่ขมละ ครับ
ผักนี่มักลวกพี่น้อง เลยมีแต่ลวกๆมา หอยดอง สำหรับพี่น้องเด้อครับผมที่มีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดง ใช้ครีมตัวใดบ่หายลองทักมาสอบถาม ทางเพจ Facebook กันได้เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าตีน้อง <laughs> ใจพี่น้อง
เป็นบริษัท
โอ้ย
กินกับป่นครับ เขาท่ากันเนาะ จะบอกแตงหน่อยพุ่นเนาะ
เปลือกบักนาวมันจังหอม
นั่นน่ะ
ให้กินน้องให้กินน้อง
กรุบๆดีครับ มื้อนี้แดดคัก
มักแห้งหอยดอง
บ่นึกว่าจะเอาหอยดองมาที่ กำลังเลี้ยวหาเลย
เดี๋ยวไปเห็นยอดบักบวบ ป่นเริ่มมื้อแลงป่น แซ่บ
เมื่อยังล็อกจับกินตั้งแต่ยอดบักบวบแขวะ
<laughs> พอกินยอดบักบวบพ่อบ้านมา กำลังงาม
เบิดฝนมาสองมื้อพี่น้อง มื้อวานกับมื้อนี้ มาแดดมาจังภาคเลย ครับ กรุบๆดีเนาะ นี่แหละผักสลัด ผักสลัดเหี่ยวพี่น้อง แดดมันแฮง เกิดบ่ดียามฝน ยังรถติดลม
รถอันมาส่งรับของเฮาก็ติดขี้ตมครับ
มา
ไปส่งอยู่หม่องป่าลำไยส่งพัสดุออกมาบ่ได้
อ๋อ
สงสัยสิบ่แม่นหม่องเดียวกันเลยบ่
เขาเฮ็ดทางหรือเปล่า
บ่รู้ ผมไปติดอยู่สวนลำไยครับผม ถ้าติดลมอันตุ้ยขี้ตมมาซั่นว่า คนมารับของ ผมเข้าไปส่งของให้เขาเจ้า
เมื่อกี้นะ
ผิดทางหม่องใดบุละ ดีอันดีขี้ตมเต็มกระจกอยู่
ที่เสียงรถอยู่นี่ดิ
เออ คันหนึ่งก็เข้าไปอีกบ่ แซ่บ หอยดอง ส้มๆ เข้มๆ
เฮ็ดทางเฮ็ดยามฝนนะ รถน้ำบ่ได้สิยาก แต่หันรถเขาเจ้าติดลม
เละแล้ว
มันแน่นดี เนี่ย
แซ่บ
หากินหอยดอง
กินคือกันเหรอ นึกว่าบ่กิน นี่จะมีอะไรกิน
ทุกเทื่อเจ้ากิน
เจ้ากินเหรอ
ลองเบิ่ง
มา
เรื่องส่งแซ่บ
เปรี้ยวๆ ยังไง อยากเปรี้ยวๆ จักหน่อย ใส่มาบ่หลาย ให้อันพวกบ่กิน
แต่กี้คิดไง แต่กี้คิดว่ามันบ่แซ่บ ได้แค่คิด
อันนี้หน่อย
เลยบ่ได้กินแนวแซ่บเลย
บ่แล้ว นี่ก็ตัวสุดท้ายละ
บางอย่างก็บ่เหมือนอย่างที่เฮาคิดดิ
คิดไปก่อน เอาพี่น้องจ๋า คลิปนี้ พาพี่พาน้องมากิน ป๊าด เบิ่งสีน้ำตำโลดพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะ แต่ว่าแซ่บแฮง ความเข้มข้นบ่ต้องถามหานะจ๊ะ ตำหัวหอยเชอรี่แซ่บๆ กรุบๆ อ่ะ
ปลาร้าขวดหนึ่งตำสามเทื่อพี่น้อง
แต่บ่เข้มนะจ๊ะ บ่รู้แล้วตำจังได เห็นน้ำหลายๆ จังซี่ ใส่ปลาแดกหลายๆ บ่เข้ม บ่ได้เติมน้ำเปล่า บ่ได้เติมน้ำปลาอีหยัง น้ำปลาใส่เยอะเดียว ใส่พอเป็นพิธี เห็นเราใส่
พอแต่ว่าใส่น้ำปลา
สงสัยน่าจะน้ำตาล ถามว่าน้ำตาลตัดก็บ่ได้หวานขนาดนั้น เอ้า จักสูตรใด น่าจะเป็นน้ำบักเขือเคี่ยนำหรือเปล่า ใส่บักเขือเคี่ยหลายนำพี่น้อง มาเสร็จแล้วมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ